สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชี่แล้วนะคะ เย้ และแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา spoil ซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ที่ชื่อเรื่องว่า สวัสดี โรบอทที่รัก หรือว่า A Robot in the Orange Orchard นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง หรือว่าชื่อภาษาไทยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ภูมิแพ้หัวใจยัยโรบอทนะ ถ้ายังไงก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์ประเภท romantic comedy นะคะ มีฉายทาง Youku หรือว่า True ID นะ แล้วก็มีทั้งหมดสามสิบ ตอน นักแสดงนำของเรื่องนี้ก็คือเหลียงจิ้งคัง ในเรื่องรับบทเป็นประธานลู่เซิน เป็นประธานบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของจีน ไอ เอ็ม ยู มีบุคลิกที่เย็นชาแล้วก็เพื่อนน้อย เพราะเขามีโรคประหลาดอย่างหนึ่งก็คือโรคภูมิแพ้มนุษย์ขั้นรุนแรง เมื่อเขาสัมผัสคนอื่นๆ ก็จะมีผื่นขึ้นตามตัว จึงทำให้เขาไม่ค่อยไว้ใจใคร แล้วก็ไม่เข้าใกล้ใครด้วย ส่วนนางเอกในเรื่องก็คือซุนเชียน ในเรื่องรับบทเป็นหยางชานชาน หรือว่า Friday ซึ่งนางเอกเป็นพนักงาน part time ที่จับพลัดจับผลูต้องปลอมตัวมาเป็นหุ่นยนต์ต้นแบบ Friday เพราะว่าเธอมีใบหน้าที่คล้ายคลึงกับหุ่นยนต์ตัวนี้มาก เลยทำให้เธอได้รู้จักและก็ใกล้ชิดกับลู่เซิน ซึ่งเรื่องนี้มันก็เริ่มต้นมาที่ว่าดรฟู่หยางได้ประดิษฐ์หุ่นยนต์ที่ทันสมัยที่สุด แล้วก็เสนอขายให้กับลู่เซินประธานบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำ ดรฟู่จึงได้เชิญลู่เซินหรือว่าพระเอกมาที่โกดังที่ทำงานของเขา จึงทำให้พระเอกได้เจอกับ Friday หุ่นต้นแบบอัจฉริยะครั้งแรก แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ขี้สงสัยแล้วก็ชาญฉลาด เขาจึงขอทดสอบหุ่นยนต์ด้วยการสัมผัส เพราะตัวเขาเองเป็นโรคภูมิแพ้มนุษย์ หากเขาสัมผัสมนุษย์ตัวเขาก็จะเป็นผื่น และอาจอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ เขาจึงต้องใส่นาฬิกาวัดภูมิแพ้ตลอด และเมื่อพระเอกสัมผัส Friday เขาก็รู้ดีว่า Friday คือหุ่นยนต์ที่เหมือนมนุษย์จริงๆ ดรฟู่กับทีมงานแอลฟาจึงได้นำเสนอผลงานชิ้นโบแดงให้กับพระเอก เพราะว่าตอนนี้พวกเขาลงทุนไปกับหุ่นยนต์ตัวนี้ไปหมดแล้ว จนแทบจะไม่มีเงินจ่ายแม้กระทั่งค่าไฟ พระเอกจึงขอทำการตกลงด้วยการทดสอบหนึ่งวัน โดยให้ดรฟู่ส่งหุ่นยนต์ตัวนี้ไปที่บ้านของเขาพรุ่งนี้ และทีมงานของดรก็ต้องไปเก็บตัวในห้องทดลองพิเศษใกล้บ้านของเขาด้วย ดังนั้นดรฟู่กับทีมงานแอลฟาจึงได้ฉลองกันยกใหญ่ เพราะพระเอกมีเงินทุนหนามากในการจะจัดซื้อหุ่นยนต์ Friday แต่เมื่อพวกเขาฉลองกัน หนึ่งในทีมงานก็บังเอิญทำเบียร์กระป๋องหยดใส่แบตเตอรี่ของ Friday ทำให้ตอนนี้ Friday ไม่สามารถทำงานได้ เพราะว่าแบตเตอรี่พัง ทางด้านนางเอก อย่างชานชาน เธอทำงานเป็นพนักงาน part time ซึ่งตอนนี้เธอรับ job ต่อคิวซื้อตุ๊กตาให้กับผู้ว่าจ้างอยู่ และเมื่อเธอได้นำของไปส่งให้กับผู้ซื้อนั้น นั่นก็คือลู่เซินพระเอกของเรื่อง ซึ่งลู่เซินก็ขอตรวจสอบของก่อน แต่เมื่อเขาเห็นว่ามีตำหนิ เขาจึงไม่ยอมจ่ายอีกครึ่งนึงให้กับเธอ นางเอกที่เป็นคนหัวรั้นแล้วก็ไม่ยอมคนอยู่แล้ว เธอจึงแกล้งว่าเธอล้ม เมื่อพระเอกเดินเข้ามาใกล้ เธอจึงจับตัวเขาเพื่อให้เขาจ่ายเงินเธอมาให้ได้ แต่พระเอกก็ตกใจเพราะว่าเขาไม่อยากสัมผัสผิวหนังมนุษย์ เพราะเมื่อเขาโดนแล้วอาการของเขาก็จะมีผื่นแดงขึ้นเต็มตัวทันที เมื่อนางเอกกลับถึงบ้าน นางเอกก็ด่าพระเอกซะเสียเลยเพราะว่าเธอไม่ได้เงินจากงานนี้ ก็เหมือนเธอทำงานให้เขาฟรีใช่ไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเธอก็มีความฝัน เธอชอบคิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์สิ่งของที่เป็นนวัตกรรม ตอนนี้เธอได้ลงชื่อเข้าแข่งขันเยาวชนสร้างสรรค์ไปแล้ว แต่แล้วจู่ๆก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกเธอว่า ชื่อของเธอถูกคัดออกจากการแข่งขัน ทางด้านพระเอกเนื่องเมื่อเขาเป็นโรคภูมิแพ้มนุษย์ ซึ่งโรคนี้ไม่เคยมีการรักษามาก่อน เพราะว่าไม่เคยมีใครเป็นมาก่อน เขาจึงเลือกที่จะอาศัยอยู่คนเดียวในบ้าน ทำกับข้าวเล่นเกม ฉลองวันเกิดก็ฉลองให้กับตู้เย็นหุ่นยนต์ในบ้านที่เป็นเหมือนเพื่อนของเขา ณ วันรุ่งขึ้น พระเอกก็หาสร้อยของเขาไม่เจอ เขาจำได้ว่ามันอาจจะตกลงไปตอนที่เขาต่อสู้กับพนักงานพาร์ทไทม์ เขาจึงโทรไปหาเธอแล้วก็ขู่ว่าให้นางเอกเอากลับมาคืนเขาให้ได้ ไม่อย่างนั้นเขาจะฟ้องศาล ส่วนนางเอกเป็นเพราะว่าหุ่นยนต์ Friday พัง และหุ่นยนต์นี้มันก็ใช้ใบหน้าของนางเอกเป็นต้นแบบด้วย ทางทีมงานอัลฟาจึงขอร้องให้เธอมาปลอมตัวเป็นหุ่นยนต์ให้หน่อย โดยดรฟูจะให้ค่าจ้างเธอ แต่นางเอกก็ไม่สน แต่พอด็อกเตอร์บอกว่าจะให้เธอรู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับ Friday เธอจึงยอมตกลง และคลาสเรียนการเข้าเป็นหุ่นยนต์ก็เริ่มขึ้น นางเอกต้องเลียนแบบท่าทาง การเดินการนั่งให้เหมือนกับ Friday และดรฟูก็มีคอนแทคเลนส์ให้นางเอกใส่ หากนางเอกเห็นภาพอะไร Friday ก็จะเห็นภาพนั้นด้วย แล้วก็จะประมวลผลให้กับนางเอกเอง และในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ถึงวันส่งมอบหุ่นยนต์ ซึ่งณตอนนั้นพระเอกได้โทรหานางเอกเพื่อไปต่อว่าเรื่องสร้อยคอของเขาพอดี และนางเอกที่อยู่ในกล่องหุ่นยนต์ก็ว่าเขากลับ ว่าพระเอกไม่ยอมจ่ายเงินอีกครึ่งหนึ่งและยังมาทวงของคืนจากเธออีกเหรอ ทีมงานก็ใจตุ้มๆต่อมๆว่าพระเอกเดินมาถึงแล้วให้นางเอกเตรียมตัวสักที และเมื่อพระเอกมาถึงแล้วก็เปิดกล่องหุ่นยนต์ นางเอกเห็นพระเอกครั้งแรกก็ออกมาว่าแม่เจ้า พระเอกถึงกับอึ้งว่า Friday อยู่ในโหมดไหนกันแน่ เขาจึงโทรหาดรฟู ซึ่งตอนแรกดรฟูก็คิดว่าความแตกซะแล้ว แต่เขาก็พยายามแถไปเรื่อยๆว่าตอนนี้ Friday อยู่ในโหมดเพื่อน เพราะเธอเห็นว่าพระเอกมีใบหน้าหล่อเหลา เธอจึงร้องออกมาแบบนั้น ซึ่งพระเอกที่หลงตัวเองอยู่แล้วก็เชื่อ และเมื่อเขาปรับโหมดให้เป็นโหมดทำงาน นางเอกก็ได้แต่ต้องจำใจพูดออกไปว่า สวัสดีคุณลู่เซินที่รัก ซึ่งมันคือขัดใจนางเอกอย่างมาก และแถมพระเอกยังสั่งด้วยว่าเขาคือเจ้านายคนเดียวของเธอ แต่ถึงแม้นางเอกจะขัดใจแค่ไหน แต่เธอก็ต้องเล่นตามบท เพราะเธอต้องจับมือพระเอก เชื่อมความสัมพันธไมตรีระหว่างเจ้านายและลูกน้อง เมื่อพวกเขาทั้งสองคนสัมผัสกัน พระเอกก็สงสัยว่าผื่นแดงไม่ได้ขึ้นที่ตัวเขาแล้ว แปลว่า Friday เป็นหุ่นยนต์ตัวจริง และเขาก็ไม่ได้โดนหลอก เขาจึงได้ให้นางเอกเข้ามาในบ้านของเขา ในบ้านที่ไม่เคยมีใครเข้ามาก่อน และเขาก็ทดสอบความสามารถของ Friday ด้วยการทำแบบทดสอบยากๆ แต่เพราะว่านางเอกมีไหวพริบ แล้วก็สามารถใช้คอนแทคเลนส์เชื่อมต่อกับ Friday ได้ เธอจึงผ่านบททดสอบได้ไม่ยาก แต่แล้วจู่ๆไฟที่ออฟฟิศของดรฟูก็ดับ นางเอกเลยไม่สามารถเชื่อมต่อกับ Friday ได้ ซึ่งตอนนี้เธอต้องทำบททดสอบที่ยากที่สุด เธอจึงใช้ไหวพริบทั้งหมดที่มีผ่านบททดสอบนี้ไปได้ด้วยตัวเอง และพระเอกก็ดูจะตกใจมากด้วย จากนั้นเมื่อนาฬิกาของพระเอกเตือนให้เขากินยา เขาจึงรีบวิ่งไปกิน แต่แล้วเมื่อยาติดคอของเขา นางเอกเห็นสัญญาณการขอความช่วยเหลือ แล้วเธอจะทำยังไงดี เธอจึงใช้สัญชาตญาณความเป็นมนุษย์ ไปลูบหลังเขาให้เขาหายดี และสิ่งนี้เองจึงทำให้พระเอกชอบเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จากตอนแรกที่ยังสงสัยเธออยู่ ณ ตอนนี้เขาขอให้ดรฟู่ส่งเธอมาที่บ้านของเขาอีกหนึ่งเดือน และหากไม่ส่งมาเขาคงรู้นะว่าสัญญาระบุไว้ว่ายังไงว่าเขาจะต้องจ่ายค่าปรับถึงสามเท่า ก็พระเอกเป็นถึงประธานบริษัท ไอ เอ็ม ยู ที่มี ไอ คิว ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มากกว่าคนปกติ และเขายังสามารถนำบริษัทกลายไปเป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำได้ภายใน หก ปี ดังนั้นแล้วไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็มั่นใจแล้วก็สำเร็จทุกครั้ง ก็เหมือนกับครั้งนี้ที่เขาจะเข้ามาในบริษัท ดังนั้นแล้วพนักงานทุกคนเลยต้องอพยพออกจากพื้นที่ ส่วนพระเอกก็ได้เข้าร่วมการประชุมของหลี่จ้าน ลูกพี่ลูกน้องของเขา ที่หลี่จ้านพยายามที่จะเสนอความคิดใหม่ๆ แต่พระเอกก็ปัดตก และเขายังบอกด้วยว่าเขาจะไม่จัดงานแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานของเยาวชน ไอ เอ็ม ยู ด้วย ถึงแม้หลี่จ้านจะอ้างว่าการแข่งขันนี้ท่านลุงหรือว่าพ่อของพระเอกจัดขึ้นทุกปีนะ แต่ว่าพระเอกก็ไม่สน จากนั้นพระเอกก็เดินออกมา เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบของพ่อของเขา ซึ่งตอนนี้พ่อแม่ของเขาได้เสียไปนานแล้วจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เขาได้มารายงานพ่อของเขาว่า เขาเจอว่ามีคนกำลังจะบิดเบือนเจตนาเดิมในการจัดการแข่งขัน เขาจึงขอยกเลิกงานนี้ซะ จากนั้นประธานหลี่ก็ปรากฏตัว เขาได้มาพูดเตือนพระเอกให้คอยสนับสนุนหลี่จ้านลูกชายของเขาบ้าง เพราะพระเอกกับหลี่จ้านเติบโตมาด้วยกันก็เปรียบเสมือนพี่น้องกัน ทางด้านดรฟู่เขาก็อ้อนวอนให้นางเอกรับหน้าที่ปลอมตัวเป็นไฟเดย์อีกครั้งหนึ่ง เพราะไม่งั้นเขาจะต้องเสียค่าปรับถึงสามร้อยล้านหยวน นางเอกจึงบอกว่าได้ แต่ด็อกเตอร์ต้องให้เธออยู่ฟรีกินฟรี พร้อมทั้งช่วยเหลือเรื่องโคมไฟแห่งรักของเธอด้วย พวกเขาจึงรับปาก ซึ่งจริงๆแล้วนางเอกคิดค้นนวัตกรรมที่เรียกว่าโคมไฟคู่รักมาตั้งนานแล้ว หากใครแตะต้องโคมไฟลูกหนึ่ง ไฟอีกลูกก็จะติดขึ้นมา แบบนี้มันเป็นเหมือนกับการส่งความคิดถึงถึงกัน วันต่อมาเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ดรฟู่ก็ได้ส่งมอบ Friday ให้กับพระเอกถึงที่บ้าน พร้อมทั้งอธิบายโปรแกรมการทำงานของเธอด้วย ว่าเธอสามารถที่จะรับรู้ความรู้สึกของคนได้ และหากพระเอกอยากให้ Friday รับรู้ถึงความรู้สึกของพระเอก เขาต้องป้อนความรู้สึกให้กับเธอ คอยพูดคุยแล้วก็อยู่เคียงข้างกัน เมื่อดรฟู่จากไป พระเอกจึงได้ป้อนรหัสลับที่มีแค่เขากับนางเอกเท่านั้นที่รู้นั่นก็คือ Orange ซึ่งเขาขอให้เธอเก็บมันไว้เป็นความลับระหว่างพวกเขาทั้งสองคน นางเอกรู้สึกว่าพระเอกเข้ามาใกล้เธอจนเธอเริ่มรู้สึก และพระเอกก็สั่งว่าเธอต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น นางเอกได้ฟังแล้วก็รู้สึกวิ้งในหัว จนพระเอกเรียกเธอแล้วแต่เธอก็ยังไม่รู้ตัว เพราะเธอมัวแต่เบลอกับคำคำนี้อยู่ หลังจากนั้นพระเอกก็พาเธอมาแนะนำตัวกับเพื่อนบ้าน นั่นก็คืออาเฉินตู้เย็นอัจฉริยะ อเล็กซ์ แล้วก็ตุ๊กตาวีต้า จนตอนนี้นางเอกเริ่มคิดว่าพระเอกอยู่คนเดียวจนสติหลุดไปแล้วแน่ๆ แต่เราก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น พระเอกยังขอให้เธอร่วมถ่ายรูปกับเพื่อนบ้านของเขาด้วย เพราะตอนนี้พวกเราเปรียบเสมือนเป็นสหายกันแล้ว และหากนางเอกทำคะแนนได้ดี นางเอกก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นตัวน้อยน่ารักอีกด้วย นางเอกได้ฟังแล้วก็คิดในใจว่าพระเอกเป็นเอามากนะที่เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านมาเป็นเพื่อน ต่อมาเมื่อนางเอกมีเวลาว่าง เธอจึงขอกลับไปที่บ้านของลุงกับป้า ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้เธอทะเลาะกับลุงอยู่ เพราะลุงของเธอไม่สนับสนุนให้เธอทำงานพาร์ทไทม์ หรือว่าไม่เคยเชื่อเธอเลยในเรื่องสิ่งประดิษฐ์ และตอนนี้ลุงของเธอก็ได้ทำโคมไฟคู่รักของเธอตกแตก มันเลยเป็นจุดแตกหักที่ไม่อยากให้เธอกลับบ้านนี้อีกแล้ว เธอจึงได้กลับมากินข้าวฟรีร่วมกับเพื่อนในทีมอัลฟา อยู่ที่นี่เธอก็มีความสุขได้เหมือนกัน แถมเธอยังได้เพื่อนใหม่อย่างหุ่นยนต์เสี่ยวซี ที่มันมีความฉลาดถึงขั้นระดับ เอ ไอ เลย ส่วนพระเอกเขาอยู่ในบ้านคนเดียวเขาก็แอบคิดถึงนางเอกเหมือนกัน ที่ก่อนหน้านี้แม้เขาจะพบกับเธอเพียงแค่หนึ่งวัน แต่เธอก็ทำให้เขาคิดถึงได้ และเมื่อนางเอกเข้ามาในบ้านของเขา เขาก็เริ่มต้นป้อนข้อมูลว่าตรงไหนเข้าได้แล้วก็ตรงไหนเป็นเขตหวงห้าม จากนั้นเขาก็พานางเอกไปดูรูปพ่อแม่ของเขา แล้วก็แนะนำให้นางเอกรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งในรูปนั่นก็คือคังลีอา แต่จู่ๆนางเอกก็เกิดอาการปวดท้อง เธอจึงบ่นออกมาว่าบ้าเอ้ย แค่นั้นแหละ ไฟเดย์ที่เชื่อมต่อกับนางเอกอยู่ก็จดจำแล้วว่าคนในภาพคือบ้าเอ้ย ตอนนี้อาการปวดท้องของนางเอกก็โจมตีอย่างหนัก แต่พระเอกก็ยังไม่หยุดพูด เขายังคงแนะนำปราสาทไพ่ว่าเขาใช้เวลาถึงสิบห้าปีเลยนะที่จะต่อมาเป็นแบบนี้ ซึ่งตอนนี้นางเอกไม่รับรู้อะไรแล้ว เธอจึงได้เผลอผายลมออกมา จนพระเอกสงสัยว่านี่มันกลิ่นของใครกันแน่ นางเอกเลยกลบเกลื่อนไปว่าจะต้องเป็นกลิ่นของพระเอกอยู่แล้ว เพราะเธอเป็นหุ่นยนต์เธอจะผายลมได้ยังไง เธอจึงหลอกล่อให้พระเอกขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า และจากนั้นเธอก็รีบวิ่งเข้าไปปลดทุกข์ในห้องน้ำ กว่าเธอจะเสร็จธุระได้ก็เกือบตาย แต่แล้วพระเอกก็ได้ยินเสียงกดชักโครก เขารู้สึกสงสัยจึงได้ตามเธอเข้ามา แล้วก็เจอว่าเธอกำลังใช้น้ำหอมแสนแพงของเขากำลังกลบกลิ่นอยู่ เขาจึงสงสัยว่ามือของนางเอกโดนน้ำหอมได้ยังไง และทำไมหุ่นยนต์แบบเธอจึงมีเม็ดเหงื่อขึ้นบนใบหน้า พระเอกจึงค่อยๆเดินเข้าใกล้นาง ทีมอัลฟาที่ดูจอมอนิเตอร์อยู่ก็แทบหมดลมหายใจ เพราะมันกำลังจะจบเห่แล้ว แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะว่าพระเอกลื่นล้มในห้องน้ำ ช่วงขณะนั้นนางเอกกำลังประมวลว่าจะช่วยใครดีระหว่างน้ำหอมแสนแพงกับเจ้านาย แต่แล้วนางเอกก็เลือกน้ำหอม จึงทำให้พระเอกล้มลงไปไม่เป็นท่า ส่วนนางเอกก็ล้มทับลงบนตัวเขา เอวของพระเอกเกือบพัง เพราะนางเอกใส่ชุดเกราะหุ่นยนต์ที่หนักถึงสิบหกโล ต่อไปพระเอกจึงป้อนข้อมูลใหม่ให้กับเธอ นั่นคือหากพระเอกมีใบหน้าที่เปลี่ยนไป นางเอกต้องรู้ว่าต้องช่วยเจ้านายคนนี้เท่านั้น เพราะเขาคือคนที่สำคัญที่สุดของเธอ และพระเอกก็ทดสอบเธอด้วยการเอาหน้ากากแมวเหมียวมาใส่หน้าของตัวเอง แล้วก็ให้นางเอกทายว่าเขาเป็นใคร ซึ่งตอนแรกนางเอกก็แกล้งทายผิดว่าเขาคือแมว แต่เมื่อโดนพระเอกบ่นแล้วก็พูดจริงจังกับเธอว่า ต่อไปต้องจดจำใบหน้าเขาให้ได้ เธอจึงต้องลองทายใหม่ และครั้งนี้นางเอกก็ทำให้พระเอกพอใจ เพราะไม่ว่าพระเอกจะลองเปลี่ยนหน้ากากเป็นแมวเหมียว หรือเป็นตัวเองนางเอกก็ทายถูก พระเอกจึงได้บอกว่าต่อไปนี้เขาจะทนุถนอมเธอแล้วก็รักเธอ แล้วก็ขอให้เธอจดจำเขาให้ได้ หากเขาเป็นอะไรไปให้เธอไปหยิบเข็มฉีดยาในลิ้นชักในห้องนอนของเขามาฉีดเขาได้เลย ซึ่งตอนแรกนางเอกฟังแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองโดนจีบ แต่พอฟังไปฟังมาแล้วทำไมถึงรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนสุนัขที่ต้องรักเจ้านายเลย และบทเรียนต่อมาในเมื่อเธอโดนน้ำได้ พระเอกจึงสั่งให้เธอทำกับข้าว ล้างจานกวาดบ้านถูบ้านด้วยเลย ซึ่งนางเอกก็ได้แต่รับปากไปก่อน เพราะเธอเองก็มีภารกิจที่สำคัญเหมือนกัน นั่นก็คือการให้พระเอกจัดตั้งการแข่งขันเยาวชนขึ้นมาให้ได้ แต่พระเอกก็บอกว่าไม่ ในเมื่อเขานั่นแหละเป็นคนยกเลิกมันเอง แล้วเขาจะจัดตั้งมันขึ้นมาอีกทำไม นางเอกเลยได้แต่บ่นเขา แต่แม้ว่ายังไงเธอก็ต้องกลับไปเป็นหุ่นยนต์รับใช้เขาอยู่ดี คอยกวาดบ้านให้กับเขา แต่แล้วเธอก็ซุ่มซ่าม เธอบังเอิญทำปราสาทไพ่สิบห้าปีของพระเอกพังทลายภายในไม่กี่วิ พระเอกเห็นแล้วก็ร้องจนแทบจะเป็นลม เพราะว่าหุ่นยนต์ไฟเดย์ตัวนี้ช่างทำให้เขาปวดหัวซะเหลือเกิน แล้วก็ต้องไปคอยลุ้นกันต่อใน อี พี หน้านะคะ ว่าตกลงแล้วพระเอกจะจับพิรุธของนางเอกได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาได้เผยออกมาแล้วนะว่าเขาอะไม่ชอบคนที่โกหกเขา และถ้าเขารู้ว่านางเอกโกหกเขาว่าเป็นหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะโกรธนางเอกไหม ถ้ายังไงก็ไปคอยลุ้นกันต่อในคลิปหน้าดีกว่าค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย